สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้มาพอกันครับ Tr Ba หรือ ที่คนสงสัยว่า Tr Ba คือหยังคือ แปลว่าตะลุนบ้านะครับเมื่อนี้เป็นคนเอาถ่านอยู่เด้ มาเป็นคนบ้าแล้ว <laughs> วันนี้เป็นคนเอาถ่านเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับเมื่อนี้มาขวดถ่านครับผม ขวดถ่านอ้ออ่อนเนี่ย วันอาทิตย์สีแดงมาขวดถ่านครับ ถ่านคือถ่านอะไร ถ่านไม้บกครับผม ถ่านไม้บกเป็นท่อนใหญ่เลยครับ ถามว่า เจ้าเอามาจังใดเอารถไถดันมาครับผม รถไถดันมาตั้งแต่พูนพูนนะ ดันมาดันมาดันมา มาหอนนี้ เนาะ เบิ่งเนื้อไม้ครับผม ดูเนื้อไม้ก่อน คือเป็นถ่านทั้งหมดเลยครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือถ่านไม้กระบกนะครับ ที่เขาเจ้าขายกันแพงๆอ่ะ ที่ที่ผมอัดลงนี่คือมีถ่านไม้บกมีไม้บกกับไม้ไอ้อ่า เขื่อนยังเหรอ ไม่แก่ไม่แก่อ่าต้นสแก นะครับ ซึ่งเป็นถ่านแบบ เรียกว่า ถ่านชั้นดีโอ้ยังมีอุยักหน่อยอยู่ ซึ่งเมื่อนี้ก็แดดร้อนเนาะครับเนาะคิดว่าเมื่อคืนฝนตกเอาผ้า เอาผ้าสแลมตัวนี้มาปิดไว้ไม่เอาผ้า เอาผ้ากั้งตัวนี้มาปิดปิดไว้บ่ให้ฝนถือแห้ง ก็เลยอ่าถือว่าดี นะครับเนาะ วันนี้ถ้าถ้าแดดออกปุ๊บถ้าแดดออกแห้งๆกันมา ก็เตรียมแล้วครับเตรียมเสา เตรียมเสาเฮ็ดโฮมครับเป็นเสาเฮ็ดโฮม ขึ้นว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกหรอกครับพุ่นน่ะ ตะเวนขึ้นแดงแจ๋เลย อืม คือส่งอุๆอยู่นี่เนาะ มันคืออะไร ถึงได้ตัวมา ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะแต่มันมีมีไฟมีอย่างอยู่เนี่ย ผมก็จะเอาพวกตักตักใส่นะ ใส่สังกะสี ใส่สังกะสีแล้วก็ไอ้ <coughs> แล้วก็ไอ้ เอาน้ำหดไว้ ถึงเวลานั้น มันหมดแล้วจังมาเอาอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเดี๋ยวสิเปิดเปิดเบิ่งให้ให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือท่อนท่อนกระบุกล้วนๆนะครับ เนี่ย ถ่านอย่างดีเลยครับ เอาหลังมือแตะเบิ่งนะครับ อุ่นแต่ไม่มีไฟ ครับ แต่คนเฮ็ดแต่แอดเนี่ยมีไฟอยู่พุ่นแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็เตรียมกระสอบมาไว้ จะ อาจจะได้จักสิบสอบเศร้าสอบอยู่มั้ง พอได้ใส่แต่ว่าไปซื้อเขาแพงๆเลยครับ แถวบ้านนี่ก็สอบละ ร้อย เจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบ นาะครับเนาะร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเก้าสิบ การเผาถ่านนี่กับ ทั้งคนกับมองว่า อาจจะง่ายดูง่ายๆถ้าเผาเตาแบบคืออันนี้คือว่า เผาผีนะเผาแบบเผาผี อีกอย่างหนึ่งคือเผาแบบเตาอบเตาอบก็จะมีเป็นแบบ ไอ้กอดินกอดินขึ้นเป็น ลักษณะไอ้กะลาคว่ำ เนาะครับเนาะ โอ้ยเบิ่งเนื้อใหม่ครับพี่น้องสะอ่อนแห้ง แล้วสิดึงเบิ่ง ปั๊บ ว้า อันนี้ถือว่าเป็นถ่านชั้นดีนะครับ ไม้กระบอก ไม้ทมไม้อะไรยังอ่ะไม้ ไม่แก่นะครับ เสียวมาลงไป แต่ว่าจะมี จะมีการเผาถ่านนี่ <coughs> อีกอย่างหนึ่งคือที่พ่อผมเคยเฮ็ดเนี่ย คือเผาแบบ ขุดหลุม เนาะ ขุดหลุมนี่ ผมก็ ศึกษากับเราอยู่ เรียบร้อยแล้วจากนี้ก็สิ นะ ไม้ก็เตรียมไว้แล้ว แต่จะเผาแบบว่านั้น เผาแบบใส่หลุมแต่ว่าถ้าเผาใส่หลุมก็คือเขาต้องแบบไป ช่วงนี้มันหนาฝนเนาะ มันมันเฮ็ดยาก แดดเริ่มออกแล้วครับผม อันนี้ก็ เอามาตากไว้ก่อน ตากไว้ก่อนต้องมี โอ้มีอายมีควัน ต้องต้องกวดตัวนี้ลงจักหน่อย โอ้มันอยู่ตอนนี้นี่ว่า อันนี้นะที่เป็น ไม้สแกนะครับไม้สแก เนาะ ไม้สแกเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้งแห้งครับ ฝนตกทั้งฝนตกฝนล่มทั้งล่ม ทั้งใดล่มทั้งใดฝนตกทั้งใดฝนบ่ตกได้ก็ตอบเม่นเข้ามานะครับเด้อ เพราะว่าหน้านี่ก็หน้าหน้าเห็นหน้าแล้วเนาะ แต่แต่แต่ไฮเนี่ย ที่หน้าไฮเนี่ยผมไม่ได้เฮ็ดหน้าหรอก เอาไปเผาถ่านอย่างเดียว เนาะ เอาไว้เผาถ่านอย่างเดียว เผาเพื่อว่า เอาไว้ใส่ในครัวเรือนเนาะครับเนาะ เมืองบักจกยางสู่ชีวิตเลย มัดแล้วมัดอีก จริงๆยังมีดามใหม่เหรอครับ แต่ว่าท่านได้เปลี่ยน โอ้คืออูแห้งแต่อีพ่อบานนี่ ที่พ่อได้ไปเอาเอาน้ำมาบาน เดี๋ยวผมไปซ่อง เอาน้ำกันเด้อบานนี่ น้ำมาใส่ซะหน่อย โอเคครับผมได้น้ำมาแล้วบานนี้ เอาเอาพัวตักเลย เอาเอาพัวเปิด เสียบ ตัวที่มันมี มีควันนะครับ ตัวที่มันมีควัน เรามาตากแยกไว้ ตากแยกไว้ใส่สังกะสีนะครับเนาะ อุ้ย ตากแยกไว้ใส่สังกะสี ถ้ามันยังบ่ทันได้เศร้าดับ ท่านได้เศร้า มีควันก็ เอาน้ำอัดได้เลยครับผม โอ้ถ่านงามแห้ง นะครับ ประมาณถ่านตรงนอกคนเด้ โอ้แต่ว่าโอ้ทั้งในตัวนี้ อ่ะจังไดเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันสิอักกินคักก็นี่อีก <laughs> เดี๋ยวได้หน่อยได้หลายจังไดผมสิอัปเดตสู่เบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ